นี่นะครับ เมนูพิเศษของเราวันนี้นะฮะถ้ามาอยุธยาแล้วไม่สั่งกุ้งแม่น้ำถือว่าไม่ถึงนะครับมันเยิ้มๆดูฮะมันจากหัวกุ้งครับอ่ะซูมใกล้ๆครับ มันกุ้งเยิ้มๆตัวโตๆเราสั่งมาสองตัวนะฮะก็ตกที่
สองตัวหนึ่งพันบาทนะ
นี่น้ำจิ้มโอ้โห เพื่อ เอฟ ซี ชาว ช่องเฮียหมีพาลุยพาแดกเราสั่งมากินให้ดูเลยนะแต่พรุ่งนี้จะแดกมาม่าเลยนะ <laughs> เยิ้มๆยั่วๆนะฮะแล้วก็ แล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป จิ้มอีกดอกฮะ
ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยนะ อร่อยเส้นทุเรศจะบอกใครครับผม